ส้มตำแซลมอนผลไม้มงคล ใครก็ทำได้ง่ายๆมากเลยค่ะ เชอรี่ เนื้อคือแบบผิวก็สวยงาม อืม องุ่นไข่ปลา นี่ มาเป็นตะกร้าใหญ่เลยทุกคนแล้วก็คือราคาถูกมาก แซลมอนสองชิ้นเลยค่ะ โปะไปกับกีวีตำกีวี อืม อร่อยๆเว้ย อืมผลไม้รวมทุกชนิดมาอยู่ในนี้เลยจ้ะน้ำส้มตำแบบนี้ อืม อืมฟิน น้ำเยอะมากทุกคนเลยส้ม อืมหวานจ้ะ
อามันนักเลยไอ้ไข่นุ้ยฉันมีใจให้แค่ฮิตหุย เธอก็เป็นแค่ใบหมามุยเท่านั้นเอง
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีรีนูรีอะรีนูรีตะระตะตะตะระตะตะทุกคนคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูหรี่ด้วยนะคะทุกคนคะวันนี้เราก็จะทำส้มตำแซลมอนผลไม้มงคล เป็นเมนูที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยทุกคนส้มตำรีก็จะทำส้มตำปลาร้าโน่นนี่นั่นมาเยอะแยะใช่ไหมแต่ว่าส้มตำผลไม้ยังไม่เคยทำเลยนะคะ แต่ว่าแซลมอนเนี่ยชอบกินอยู่แล้ว วันนี้ก็ได้สั่งผลไม้มาแล้วก็สั่งแซลมอนมาแล้วก็มาทำส้มตำกินกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูผลไม้ของรีเลยว่ามีอะไรมั่งแล้วก็มงคลแค่ไหนอะไรยังไงราคาเท่าไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะบอกเลยร้านนี้เป็นร้านประจำครั้งที่แล้วหนูรีเคยสั่งผลไม้ร้านนี้คือเป็นทุเรียนถ้าเกิดว่าใครเคยดูทุเรียนนะร้าน Fruit and Farm มาดูกันนี่เนี่ยร้านนี้เลยทุกคน Fruit and Farm เขาก็จะส่งทั่วไทยเลยนะคะ Fruit and Farm Premium Fruit นะคะนี่คือช่องทางการสั่งซื้อนะคะ Facebook Instagram แล้วก็เบอร์โทรต่างๆนะคะ ไลน์ Official ก็สแกนตรงนี้ได้เลยนะคะนี่ถ้าใครเคยดูคลิปเก่านะคะนี่ทุเรียนร้านนี้เลยหนูรีเคยสั่งมากินครั้งที่แล้วนะคะแล้วก็ทำคลิปรีวิวให้เขานะคะแล้วก็เขาก็ขายผลไม้แบบอื่นด้วยหนูรีก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวเราก็จะสั่งผลไม้มงคลอย่างอื่นนะคะเพราะร้านนี้เนี่ยเขาเป็นผลไม้เกรดพรีเมียมเลยนะคะเชอรี่ทุกคนเชอรี่ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะสองกิโลองุ่นนิ้วแม่มดหรือว่าเล็บแม่มดไม่แน่ใจองุ่นไข่ปลานะแล้วก็แซลมอนของเรานะคะนี่ สองกล่องไปเลยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะใช้สองกล่องเลยหรือเปล่านะคะแซลมอนก็ร้านประจำของหนูรีร้านนี้เลยนะคะแซลมอนคอนเนอร์เนาะนี่แล้วก็เป็นวัตถุดิบในการทำส้มตำผลไม้ของเราค่ะซึ่งเราก็จะเอาผลไม้มงคลเหล่านี้นะคะมาหั่นแล้วก็ตำส้มตำกันค่ะเดี๋ยวมาชิมผลไม้ดูก่อนว่ามันกรอบมันหวานแค่ไหนนะคะเดี๋ยวชิมไม่เลยเลยแต่ละชนิดด้วย เชอรี่คือแบบอ๋อไม่ไหวแล้วนี่ทุกคนองุ่นของ Fruit and Farm นะคะนี่แพ็คมาอย่างดีเลยนี่อุ้ยน่ากินมาก ทุกคน มาเดี๋ยวชิมนี้ให้ดูก่อนเลย นี่เชอรี่เดี๋ยวเรามาทำส้มตำกินนะคะนี่ทุกคนแล้วร้านนี้เนี่ยช่วงปลายปีนะคะเขาจะจัดโปรโมชั่นแบบจุกๆมากเพราะว่าทำไมเพราะว่าเขาอะนำเข้ามาเองเลยนะคะผลไม้แบบพวกผลไม้ต่างต่างประเทศอะไรพวกนี้นะเนื้อคือแบบผิวคือสวยงาม เชอรี่มันจะมีเม็ดนะอืม อืม หวานหวานเปรี้ยวๆในเรนคอกล่องหนึ่งสองกิโลนะคะมาแบบนี้เลยนี่มาเป็นกล่องแบบนี้เลย องุ่นนิ้วแม่มด อืมอันเนี้ยจะออกแบบหวานแล้วก็มีเปรี้ยวแบบนิดๆอมเปรี้ยวนิดๆเวลากินองุ่นคือกินแล้วหยุดไม่ได้ชอบมาก อืมไม่น่าอยากนึกเลยเดี๋ยวพอไปทิ่มเป็นส้มตำทุกคนเปรี้ยวๆแซ่บๆสดชื่นทุกคนส้มตำผลไม้กินแล้วมันจะสดชื่นมากเลยอันนี้นะคะก็จะเป็นองุ่นไข่ปลานี่มาเป็นตะกร้าใหญ่เลยทุกคนแล้วก็คือราคาถูกมากนะคะตะกร้าละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีในกรุงเทพด้วยถ้าเกิดว่าใครเป็นคนกรุงเทพนะแต่ว่าต่างจังหวัดน่าจะคิดค่าส่งเพิ่มเติมก็สอบถามได้ในเพจของร้านนะคะส่งเก่าๆอย่างส่งฟรีทุกคนนะถ้าสั่งห้าตะกร้าขึ้นไปเหลือตะกร้าละสองร้อยสิบเก้าบาทใครชอบกินผลไม้อยู่ที่บ้านเพิ่มวิตามิน A B C D E F G นะคะก็สั่งเลย ทู่ยิงในกรุงเทพเรมทนส่งฟรีด้วย แบบนี้ทุกจริงแล้วก็ข้องสดด้วยกรอบมากเลย อืม อืมแต่เชอรี่ก็คืออร่อยมากเลยอ่ะ ตัวกองกลับไประวังเม็ดนะส้มไต้หวันนางจะมาเป็นกล่องเลยกล่องใหญ่มากทุกคนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีด้วยกรุงเทพปริมณฑลส้มนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าซื้อห้ากล่องเลือกกล่องละสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทจะสี่เก้าเก้าวันนี้ผลไม้มงคลทั้งหมดนี้ก็คือไปทำส้มตำนะคะปกติเป็นคนชอบกินส้มอยู่แล้วทุกคนใครกินส้มแล้วชอบแกะอันนี้ออกบ้างหนูดีไม่แกะนะแต่ว่าน้องสาวหนูดีชอบแกะออกแล้วก็แบบกินแต่น้ำมันบางทีแต่ตรงนี้เป็นกากมันอร่อยมาก อืมอืมส้มเซตนี้หวานมาก อืม กีวีนะคะก็จะมาแบบกล่องหนึ่งก็จะมาหกลูกนะคะก็จะเป็นกีวีเขียวแล้วก็กีวีทองนะคะรวมมานะหกลูกนะคะนี่เขาจะส่งมาแบบนี้เลยทุเรียนเขาเกรดพรีเมียมจริงๆหนูรีเคยรีวิวไปแล้วนะคะไปย้อนดูคลิปได้นะเลือกเนื้อได้ว่าจะเอาเนื้อนุ่มเนื้อกรอบเนื้ออะไรยังไงนะคะแล้วเขาขายทั้งปีเลยนะคะซึ่งเขามีหน้าร้านอยู่ด้วยอยู่แถวศรีนครินทร์ร่มเกล้าลาดกระบังนะคะก็จะมีหน้าร้านตรงนั้นแวะไปซื้อเลยได้เลยนะคะมีทั้งแกะแล้วก็เป็นลูกนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบนะคะผลไม้ทานผลไม้ต่างๆผลไม้พรีเมียมผลไม้มงคลกดติดตามเพจ Fruit and Farm ไว้ได้เลยนะคะกดติดตามหนูรีไว้ก็ได้เพราะหนูรีก็ชอบสั่งมารีวิวให้ดูนะคะแล้วก็เอามาทำเมนูโน่นนี่นั่นนะคะวันนี้เราก็จะทำส้มตำกันอย่างที่บอกเนาะเดี๋ยวเรามาตำส้มตำกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวพากีวงกีวีให้ทุกคนดูนะคะ กีวีก็จะมาแบบสองสีนะทุกคนมาแบบสีทองอย่างนี้นะคะแล้วก็สีเขียวนี่ นี่เลย กีวีน่ากินมากสดมากเลยทุกคนดูดิ มาค่ะทุกคนตอนนี้หนูหรี่ก็จัดแซลมอนนะคะไว้ตีครอบจานเลยนะคะแล้วก็หั่นผลไม้นะคะจาก Fruit Farm นะคะ Fruit and Farm นะคะวันนี้เราก็มาทำน้ำตำแบบไม่ปลารากันบ้างนะคะวันนี้จะทำแบบตำไทยแต่ว่าแพทเหมือนเดิมพอหนูหรี่ชอบกินแพทนะคะเริ่มจะสำคัญผมหาเส้นยางก่อนทุกคนเคยเคยเป็นไหมว่าแบบว่าไม่นี่ก็ต้องหาเส้นยางแต่ว่ามันต้องมีสักเส้นแหละ เริ่มจะตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมถึงใจก่อนนะคะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี
แล้วเดี๋ยวเราไปราดในผลไม้ดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าเอาผลไม้มาใส่นี้ไม่น่าพอเพราะว่าครกหนูหรี่เล็กมากชิมก่อนหนึ่ง อืมเผ็ดหวานเปรี้ยวตำไทยมันต้องออกแบบเผ็ดหวานเปรี้ยวแล้วก็เค็มซึ่งเราก็ทำการนี้เลยค่ะราดลงไปก่อน อืมจากส้มตำกลายเป็นยำค่ะ กีวงกีวีนะคะเคนตาลูปองุ่นนะน้ำลายเตะกดไลค์กดหัวใจมาเลยค่ะนี่ราดเลยทุกคนที่นี่ อืม ราดน้ำลงไปเพิ่มเลยจ้าเผื่อความแบบแซ่บ อืม องุ่นโรยๆน่ากินไหมส้มตำผลไม้มงคลใครก็ทำได้ง่ายๆมากเลยค่ะ มาค่ะทุกคนตำเสร็จเรียบร้อยแล้วแซลมอนตำผลไม้ดูสิน่ากินมากทุกคนนี่ก็เป็นแบบผลไม้จาก Fruit and Farm เมื่อกี้นะคะเราก็มาแปลงโฉมให้มันเป็นส้มตำผลไม้ทุกคนทุกครั้งที่กินส้มตำผลไม้จะบอกเลยมันจะสดชื่นมากๆเฟรชชี่มันเหมือนแบบเป็นนักศึกษาปีนึงนะแล้วก็แซลมอนของเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะมา ชิมส้มตำกับนี่ก่อนนี่ค่ะอร่อยๆเวอร์ อืม หวานเผ็ดละมุนสดชื่นมากองุ่นส้มแล้วก็แซลมอนคลุกนี่ คลุกแซลมอนแบบนี้กับองุ่น องุ่นไข่ปลานะคะ เริ่มเผ็ดนะทุกอย่างมันจะหวานหวานเปรี้ยวๆทุกคนแล้วมันมีความเผ็ดมาตัดอ่ะคือมันฟินเลยอ่ะแซลมอนซองชิ้นเลยค่ะโปะไปกับกีวี ตำกีวี อืมอร่อยๆเวอร์ อืม มันละมุนมาทุกคนใครอยู่บ้านนะอยากกินทำตามได้เลยทุกคนไม่ยากเลยนะอืมอันนี้เป็นองุ่นแต่แซลมอนคือละมุนมานี่ อืม ผลไม้ก็คือสดแซลมอนก็สดน้ำตำก็คือแพ็คแพ็คแพ็คหวานหวานองุ่นนี่ชอบมาเลยทุกคนองุ่นตะกร้าหนึ่งสองร้อยกว่าบาทฉาใหญ่มาสองร้อยสองร้อยเก้าเก้า อืมอันนี้อร่อยจริงทุกคนเอามาทำส้มตำเมลอนคำเท้าๆเลยกินแล้วมันสดชื่นมากเลย อืมเงาะเชอรี่ อืม อืม หวานอมเปรี้ยว เนื้อแน่นเราทำเป็นแบบกินมะม่วงยาเกาหลีว่าผลไม้รวมทุกชนิดมาอยู่ในนี้เลยจ้ะเอาวางแซลมอนลงก่อนดีกว่า นี่นะ
กีวีไป ส้มไต้หวันไป
ราดน้ำส้มตำแบบนี้ ย้อยแล้วไม่เหรอย้อยแล้วย้อยแล้วย้อยแล้ว อืม อืมฟิน ใครอยากกินนะสั่งผลไม้ต้องหาแซลมอนมาหรือกุ้งเลยก็ได้อร่อยแล้วตำแบบตำไทยทุกคนตำผลไม้หนูจะชอบกินแบบแบบตำไทยมันจะสดชื่นปกติบีบแต่ส้มนาวใช่ไหมวันนี้บีบส้ม ส้มไต้หวันลงในแซลมอน น้ำเยอะมากทุกคนแหละส้ม อืมหวานจ้ะเพราะน้ำส้มมันเนื้อหวานมาก เอาไปทำน้ำส้มปั่นทุกคนอร่อยกีวีสีทองกับสีเขียวนะร้านเขามีอ่ะ อืมสุดยอด แซลมอนหมดไปแล้วอะเกวนนี้เนี่ยเหลือตรงนี้แล้วผลไม้กินเยอะนะเพราะว่าทุกคำที่กินแซลมอนกับผลไม้ตามตลอดเลย อืม บอกเลยอยู่บ้านมันนี้สร้างผลไม้มากินทำ เผ็ดมากเดี๋ยวกินทุเรียนตามทุกคนจริงๆส้มตำก็ใส่ทุเรียนได้นะหนูอีกเคยสั่งร้านนึงมาภูคือแบบ อืม อันนี้แบบกรอบนอกนุ่มใน อืม ลบเผ็ดได้เยอะมากกล่องหนึ่งหนึ่งกิโลเจ็ดร้อยกว่าบาททุกคน ทุกคนแบตจะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวรีต้องรีบไปก่อนวันนี้ก็มากินยัวๆทุกคนเลยนะคะใครนะคะอยากสั่งผลไม้เนาะผลไม้มงคลเกรดพรีเมียมนะคะร้าน Fruit and Farm นะมีเยอะแยะมากมายให้คุณให้ทุกคนเลือกนะคะแล้วก็ส่งทั่วไทยด้วยเนาะ แล้วก็แพ็คมาอย่างดีอยู่อย่างนี้เชอรี่คือแบบอืมร้อยทุกคนเนอะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแล้วค่ะบ๊ายบายรีรีนูรีรีนูรีเจเฮ้เฮ้ วู้
ร่อยร่อยเวอร์